ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อก ก๊อก ก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเพื่อตาบำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา นอนเฝ้าข้าวคืนที่สองเรื่องราวเป็นยังไงเฟิร์สลุยเลยฮะ
อันนี้ผมจะส่งรูปให้พี่ดูก่อนว่าไอ้แสนมันหน้าตาเป็นยังไงพี่จะได้คิดภาพ
เออเออหมายถึงว่าเป็นเป็นรูปที่เกี่ยวกับเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้เหรอเฮ้ยเฟิร์ส
ครับ ให้ให้ดูให้ดูหน้าตามันก่อนพี่ว่ามันเป็นยังไงที่ผมพูดถึงเอ่ยไปเหมือน จากเมื่อก่อนครับ
เอาเอา อ่าโอเคแต่พี่ไม่สามารถเอาลงได้นะเพราะมันมีชื่อมีเป็นตัวอ่าของประจำโรงเรียนด้วยไม่เอานะ อ่า
ครับผม
โอเคโอเค
ครับ อันนี้ผมขอออกตัวก่อนนะครับว่ามันอาจจะไม่เป็นไม่ใช่ผีจ๋านะครับแต่มันเป็นเรื่องวีรกรรมที่ผม ได้ประสบพบเจอมากับมันครับ
อ่าครับยังไงฮะ
ครับ ก็ย้อนไปในช่วงนั้นช่วงประมาณปลายปีครับปีห้าสาม ซึ่งมันน่าจะเป็นไม่วันที่ยี่สิบแปดกับวันที่ยี่สิบเก้านะครับใกล้จะปีใหม่แล้ว
ครับ
คือในตอนนั้นมันก็จะมี โรงเรียนผมก็จะมีเหตุการณ์เออ เขาเรียกว่ากีฬาสีใช่ไหมพี่
อืม
ช่วงนั้น แล้วในตอนนั้นช่วงเที่ยงอ่ะปู่ผมอ่ะก็โทรมา โทรมาบอกตอนเที่ยงซึ่งมันแปลกมากเพราะว่าตอนเที่ยงไม่ไม่ค่อยมีผู้ปกครองโทรมาหาผมเท่าไหร่
ครับ
ปู่ก็โทรมาฮัลโหลครับ
อืม
อันพ่อใหญ่ก้อนตายแล้วเด้อท่าน
อะไรนะ
ผมก็เลยว่า ตาก้อน
ตะก้อนตายแล้ว
ครับ
เออ
ผมก็เลย ผมก็เลยถามว่าเอ้า ตายได้ไง ปู่ผมก็เลยบอกว่าตะก้อนน่ะเป็นความดัน
อืม
ไปช็อกตาย
ครับ
เพิ่งจะบอกว่าตะก้อนเนี่ย คือเขา ชอบเลี้ยงไก่ชนครับปู่ผมก็เลี้ยงไก่ชนเขาคุยกันว่าตอนปีใหม่เนี่ยเขาจะเอาไก่มาชนกัน
เออ ครับ อืม
เพราะว่าบ้านนอกอ่ะทางภาคอีสานอ่ะถ้ามีเทศกาลอะไรเนี่ยเขาจะ มาเดิมพันชนไก่เล็กๆกันนะครับแถวหมู่บ้าน
อืมครับ
ครับ ผมก็เออตายแล้วมีอะไรอีก ปู่ก็เลยบอกว่า ตอนเย็นน่ะห้ามไปรับงานที่ไหนนะ ว่าอย่างนี้ให้มาสีข้าว
อืม
ที่นาตัวเอง
เออ
เพราะว่าตอนตอนนั้นน่ะ ปู่ผมน่ะเขาเกี่ยวข้าวเจ้าใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้ามันเป็นแต่ถ้ามันเป็นข้าวเหนียวเนี่ย เขาจะเอาคนน่ะเกี่ยวแล้วให้ ให้เอาคนน่ะ สีเอง
อืม
มันจะเป็นกองเขาจะตั้งเป็นกองเป็นกองแล้วให้คนน่ะโยน เอาเงี้ยครับเพราะว่าข้าวมันจะได้ ไม่แตกข้าวจะได้สวยๆ
อืม ครับ
ครับ อืม ผมก็เลยบอกว่าเอาคนเยอะไหม ปู่ก็เลยว่าบ่เอาหลายดอกเอาเอิ้นแต่บักแสนอืมหลานๆมานำเพราะว่าพ่อใหญ่กับแม่มันก็อยู่นี่ล่ะ
ครับ
ว่าเออโอโอเคโอเคอย่างนี้ผมก็วางสายผมก็ไปบอกไอ้แสนว่าอันนิ้งตอนแลงเนี่ยไปสีเขานะกูเด้ออันแล้วก็พ่อใหญ่กวนก็ตายแล้วก็พูดไปมันก็บอกว่าเออเออมันก็ง่ายๆนะพี่มันก็พูดเหมือนไม่ได้สนใจอะไรเพราะในช่วงนั้นมันติดหญิงอยู่พี่
ครับ อืม
เพราะว่าวันที่ยี่สิบห้าวันคริสต์มาสเขาก็ไปจีบอะไรกันตอนนั้นเขาคุยสาวกันพอตอนเย็นผมก็เลิกเรียนไปผมก็เปลี่ยนเสื้อผ้าก็ไปนาของตัวเองครับช่วงนั้นก็ประมาณสี่โมงห้าโมงเย็นแล้วครับ
อา
เขาพวกญาติพี่น้องเขาก็กินข้าวกินเหล้ารอครับตอนนั้นหนาวๆก็รอรถสีข้าวครับเพราะว่าช่วงนั้นเกี่ยวข้าวเยอะ
ครับ
ก็รอรถสีว่าเออเขาจะมาตอนไหนเขาก็โทรตามทุ่มหนึ่งก็แล้วรถสีข้าวไม่มาผมเขาก็เลยบอกให้ปู่ผมมาโทรไปตามหน่อยว่าทำไมนานมาจัง
อืม
พอโทรไปได้ความว่าปู่ว่าวันนี้เขาไม่ได้มาแล้วนะรถสีข้าวว่าอย่างนี้
ครับ
ผมก็เลยถามว่าเอาเป็นไรฮะเขาบอกรถสีข้าวตกถนน
อืม
คนขับเมาเหล้าจากไอจากนาจากนาที่ล่าสุดนะพี่
ครับ
เมาเหล้าแล้วขับรถมาไม่ได้ตกถนนเอาขึ้นมาไม่ได้
เออ
เออผมก็เลยเอาแล้วทำไงทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเอาเป็นพรุ่งนี้ตอนสายๆได้ไหมเขาหารถขึ้นอยู่เพราะในช่วงนั้นน่ะรถใหญ่รถอะไรน่ะมันก็หายากที่ที่จะเอาขึ้นนะ
ครับ
อืมก็แล้วทีนี้ทำไงทีนี้ปู่ผมก็มองไม่มองใครเลย
อืม
มองผมเลย
เออ
หำ
<chuckles> ครับ
อันนอนฝ่อคอยพ่อแน่ว่าท่าน
เออ
เฮ้อ
<chuckles>
อันตอนนั้นเขาก็ถือผีหลอก
เออ
เอาอันนี้น่าจะขวางเด้
ครับ
ปู่ผมว่าไงน่าจะขวางเขาก็บ่นอนผู้เดียวเด้ผมก็พูดไปอย่างนี้เอามึงก็เอื้อนบักแสนหมู่มึงเด้นอนน้ำเพิ่นไอ้แสนมันก็ไปวนเวียนคุยแต่โทรศัพท์อยู่นั่นแหละผมก็เลยเรียกมิงมิงมาอีกนะเพิ่นไอ้แสนมันก็เดินมาอันเจ้าบอกกับมันเลยมันนอนเป็นหมู่บอกเปิดแน่นี่ว่าเจ้าอีใส่ให้หยังข่อยเอากูให้เรามึงขวดนึงเพิ่น
อืม
มันเอาพี่
ครับ ให้ ข ให้เหล้าขวดหนึ่ง จ้างกลับไปนอนเป็นเพื่อน
เออให้เราขวดเดียวใช่
เออ
เพราะว่าเออมันอ่ะกลัวมันกลัวปู่ผมกับไทยอยู่แล้ว
อืม ครับ
มันก็ไม่พูดเลยเยอะครับเพราะว่าช่วงนั้นมันไม่ได้ค่อยสนใจอะไรเพราะว่ามันสนใจแต่ผู้หญิงพี่
อือฮึ
เพราะว่ามันมันเป็นผู้หญิงคนแรกของมัน
ครับ
ก็ครับมันก็วนคุยโทรศัพท์นั่นแหละผมก็ ก็เลยบอกว่าเออกระสันนั่นไป เข้าบ้านไปอาบน้ำกูเนอะสิไปบอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่น้ำ
ครับ
ครับ ก็ อาบน้ำเสร็จใช่ไหมก็กลับมา ก็พอดีมันผมก็ไม่ได้บอกไอ้แสนว่ามันมีงาน ศพงานอะไร มันก็ไปมันก็บอกว่าเอ้า เฮ้ยก็ตายแล้ว เป็นยังคือตายผมก็พูดไปเออว่าเป็นนั่น
เออ
มันก็บอกว่า มึงไปก่อนเลยเดี๋ยวกูไปเล่นไฮโลสักแป๊บนึงกูไปหยอดสักสองสามตาก่อนเดี๋ยวกูมาว่าอย่างนี้
เออ เออ ครับ
เออ เดี๋ยวมึงชิ่งกูเหมือนตอนนั้นอีกผมว่าอย่างนี้
อืม
ผมก็เลยบอกว่า ลงไปพร้อมกันเลย มึงไปเอามึงขับมอเตอร์ไซค์นะกูจะขี่รถอีแตนไป
ครับ
ผมก็ ขี่รถอีแตนไปเตรียมอุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับ ไปก็ไปจอดเทียบ จอดเทียบกองข้าว กองข้าวเหนียว
อืม
ข้าวน้ำอะไรก็กินเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็ประมาณสองทุ่มจะสามทุ่มแล้วผมก็นอนเล่นโทรศัพท์เหมือนเดิมไอ้แสนมันก็ลงไปคุยโทรศัพท์อยู่หน้ารถที่ พอ คุยโทรศัพท์ ผมก็ ง่วงครับ
อืม
ผมก็กินเหล้ากับมันสักแป๊บหนึ่งครับแก้หนาว
เออ ครับ
แล้วก็นอนไปนอนแล้วผมก็นอนหันหลังใส่ กระบะรถ แตนนะครับ หันหน้าใส่ผนังรถอีแตน แล้วก็ผ่านเวลาไปนานอยู่นะครับ ผมก็เลย รำคาญเสียงไอ้แสนมาคุยโทรศัพท์เลยว่าถ้ามึงจะคุยนานขนาดนี้มึง ไปไกลๆไปนั่งอยู่หน้ารถนอนไม่หลับผมก็ว่าอย่างนี้
อืม ครับ
มันก็ถือโทรศัพท์ไปคุยสักพักหนึ่ง แล้วก็มันก็เข้ามานอนข้างในครับ
อืม
พอเข้ามานอนข้างใน ผมก็เออรู้ว่ามันอยู่ข้างในผมก็หลับไป ผ่านไปสักพักพี่
ครับ
มันมีเสียงผู้หญิงครับดังขึ้นมา
อืม
อืมมันร้อง
อุ๊ย อุ๊ย
ผมก็ เสียงผู้หญิงมาจากไหนวะ
เออ
อยู่เนี่ยนาเนี่ยมันมีแต่ผู้ชายสองคนคือผมกับไอ้แสน
ครับ
ผมก็ คิดในหัวนะตาก็ไม่ได้ลืมตานะผมก็ มันก็ผู้หญิงอื้อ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 
อืม
เสียงมันมาจากไหนวะ พอเราเริ่มมีสติแล้วความสงสัยมันเริ่มมาพี่
ครับ
ผมก็เลยว่าถ้าข้างหลังกูเนี่ยไม่ใช่ไอ้แสนเนี่ยจะทำยังไงวะ
เฮ้ย เออ
เออผมก็คิดไปนะพี่
เออ
พออันนี้สักพัก ความสงสัยมันมันมามากกว่าความกลัวไงพี่
ครับ
ผมก็รีบหันไปเลยคือในความคิดว่าถ้ารีบหันปุ๊บถ้าไม่ใช่มันกูจะหันกลับมาที่เดิมงงอย่างนี้
อืมอือ
เออ พอผมหันไปผมเจอปุ๊บผมตกใจโอ้โห
ท ทำไมอะ?
โวกเวกโวยวายอะไรทีนี้
เออ
ที่
อะไร
จะให้คิดเนาะ ผมหันไปปุ๊บ ผมเห็นหน้าไอ้แสนพี่
อืม
มันเอามันเอาเลือดมันอะเต็มครึ่งแก้มมันเลย
อ้าว
แล้วก็ มันเอาสำลีอะมาอุดจมูกไว้
เออ
แล้วแสงจากโทรศัพท์มันอ่ะมาอยู่ใต้คางอ่ะผมนึกว่าผีหลอกพี่
<chuckles>
ผมก็ตกใจไอ้
เออ
เลือดก็เต็มหน้านะ
ครับ อืม
ผมก็ สะดุ้งมันก็มันก็บอกว่าเสือเสือเสือกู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 มึงเป็นยังวะเพื่อน
อือฮึ
ผมก็ โบกเวกโวยวายทำไงกว่าจะตั้งสติได้เอาหม้อแบตเอากระจก พามันลงมาหลังรถ
ครับ
ลงมาตรงกระจกมอไซค์มึงดูหน้ามึงว่าอย่างนี้
อืม
ผมผมก็เลยว่ามึงเป็นแม่มึงยังมานาคือเป็นแบบนี้ปะ
อืม ครับ
เออ แล้วพอทีนี้ผมมาจับดูโทรศัพท์ มันเปิดหนังโป๊พี่
เออ
และไอ้เสียงผู้หญิงเนี่ยมันเสียงผู้หญิงจากโทรศัพท์มัน
โอ๊
โอ้ว่ามึง
ย
เออและไอ้เลือดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะพี่มันเลือดกำเดาไหล
เออ ทำไมอะ
มันเลยเข้ามานอนข้างในไงเพราะว่าถ้ากำเดาไหลถ้ามันนั่งปุ๊บมันจะไหลใช่ไหมพี่
เออ
มันเลยเข้าไปนอน
โอ๊ย
อืม ผมผมก็เลยว่ามึงดูมึงดูทำหาอะไรวะ
เออ เออ ครับ
นี่
ตอนนี้อะเนาะเออ
คนเราจะผลิตเราต้องศึกษาให้มันรอบคอบมาอย่างนี้
อื้อฮือ
เพราะว่ามันมัน อ่ามันคุยกันว่าปีใหม่น่ะมันจะไปหากันตอนนั้นมันกำลังติดผู้ติดติดผู้หญิง
เออ ครับ
อืม
เออ
ก็เลยก็เลยว่ามึงเบิ้งให้ยัง
อือฮึ
มันก็ มันก็เลยตอบว่าใครจะเป็นมึงน่ะถ้ากูหน้าตาเหมือนมึงกูคงไม่ศึกษาแบบนี้หรอกมันก็ว่าอย่างนี้
เออ ครับ
เออ ผมก็ผมก็เออ ช่างมาผมก็งอน
ครับ
ทีเนี้ย อารมณ์เราตกใจใช่ไหมพี่
เออ
การความง่วงงอนก็หายง่วงไปเลยเพราะตอนนั้น เพราะเราก็ตกใจเนาะผมก็มานั่งท้ายรถ มันก็เอาเหล้ามา มาให้กินแก้หนาว มันก็ผมก็เริ่มงอนผมก็ไม่คุยคุยกับมัน
อืม
พอสักพักหนึ่ง มันก็กินไปกินมาเออเราต่างคนก็เริ่มเมาแล้วทีนี้
ครับ
มันก็เลยมันก็เลยบอกว่าเสือ อัน กินเราเนี่ยเขาต้องมีกับแกล้มเด้เขา ว่า เออกับแกล้มมึงสิกินอีหยังกินตีนกูอยู่บอกผมก็ว่าอย่างนี้เนาะผมก็งอนมัน
เออ อืม เออ
บ่ มันมันกินเหล้าที่นอนนางที่ มันเอาไป เอาไก่มาต้มสดใส่ใบบักขามที่สิแซ่บเนาะ
ครับ
ผมก็ว่ามึงมึงมึงจะไปเอาไก่ ไปเอาไก่ที่ไหนอะไรอย่างงี้ เออเดี๋ยวกูพาไปมอไซค์เขาก็มีแล้ว
อืม
มอไซค์มันก็เป็น บี แอล อาร์ ใช่ไหมพี่เพราะเวลาเราเปิดสวิตช์อย่างเงี้ย สวิตช์หน้าจอเออสวิตช์หน้าปัดน่ะมันก็ไม่ขึ้นมันเป็นรถ รถเก่าแล้วพี่
เออ
ผมก็เลยว่ามึงจะไปเอาไก่มึงจะไปเอาไก่ที่ไหนเออมึง ซ้อนท้ายกูเดี๋ยวกูพาไปอะไรอย่างงี้
ครับ
แต่เราก็เริ่มเมาแล้วกินเหล้าแล้วก็อยากรถอะไรร้อนๆใช่ไหมพี่
อืม
ก็รวมตัวไปกับมันพี่ พอนั่งรถไปสักพักหนึ่ง ก็เลยเออรู้ทาง มึงมาอย่างมานาพ่อใหญ่คำเพราะว่านานาตะคำน่ะเขาจะเลี้ยงไก่ขาย
อืม
อืมผมก็นึกว่ามันจะมาซื้อ
ครับ
แล้วมันบอกผมถึงว่ากูสิไปลักไก่ไก่ซื้อบ่แซ่บไก่ลักจังแซ่บมันว่า
อืม คือไก่ซื้อมันไม่อร่อย แต่ถ้าไก่ขโมยเนี่ยอร่อยกว่า
ใช่
เออ
มันได้อรรถรสกว่ากันมันว่าอย่างนี้
อือฮึ ครับ
ผมก็เลยตบหัวมึงรู้หรือเปล่าว่าเขามาหรือไม่มาบ่รู้ละไปเจอกันไปตายเอาดามน้ำกันไอ้หามเอ้ยทีนี้ตอนนั้นอ่ะไอ้เราก็คิดว่าเออมันสามกว่าสามทุ่มสี่ทุ่มกว่าแล้วนึกว่าเขาจะกลับ
เออ
พอขับรถไปปุ๊บเห็นตาคำกำลังขับรถอีแตนออกจากหน้าตัวเองไอ้เราไอ้แถมมันก็เป็นคนหัวหัวช้าแล้วทีนี้
ครับ
มึงพวกซูมาหยังมันไอ้เราก็ประสบการณ์ไหวพริบดีพี่ผมนึกนึกมาได้ว่าเขาขายไก่ก็เลยบอกไปเนี่ยคำโจรคือว่าเจ้ามีไก่ขายบ่ท่านว่าบ่บ่มีแต่ไก่น้อยบ่ได้ขายดอกปีนี้ผมก็เลยก็เลยบอกมันแสนแสนกลับกลับเฝ้ากลับมา
ครับ
เลยรีบกลับไป
อืม
กลับมานาตัวเองทีนี้เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้เอาทีนี้ผมก็บ่เป็นหยังไปนาพ่อใหญ่ก้อนว่าซั่นนาคนตายนะครับ
เออ
นาตะก้อนที่ที่ปู่บอกว่าตายเมื่อกี้เพราะว่าถัดเดินไปประมาณหนึ่งกิโล
ครับ
เดินไปจากนาผมแบบประมาณหนึ่งหนึ่งกิโลนี่แหละถ้าเดินลัดทุ่งไปแล้วมันก็ผมก็เลยถามว่ามึงสิย่างไปหรือมึงเงินสิขี่มอไซค์ไป
อืม
มันก็ขี่มอไซค์ไปดีกว่าเร็วท่าน
ครับ
แต่ถ้าถ้าเดินลัดทุ่งไปเนี่ยหม้อแบตมีอันเดียวถ้าเราอยู่ไกลกันอย่างเงี้ยบางคนมีบางคนไม่มีอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าเออเอามอไซค์ไปดีกว่าขี่มอไซค์ไปมันน่ะจะไปมันจะเป็นคนไปเอาแล้วผมอ่ะเป็นต้นทาง
ครับ
ขับรถไว้ให้มันแต่ยังไม่สตาร์ทรถนะเปิดสวิตช์รถไว้รอแล้วผมก็มันก็บอกว่ามึงห้ามหนีกูเด้อ
อืม
เออผมก็พูดไปอย่างนี้มึงเฝ้าไปเฝ้ามากูหิวแล้วผมก็เตรียมมันก็เอาหม้อแบตไปตอนที่นั้นมันเดินเข้าไปพี่มันอะ
เออ
ไม่เปิดหม้อแบตไปนะมันก็ถือไปถือไปแล้วเข้าไปในเล้าปุ๊บมันเปิดไฟปั๊บแล้วก็จับขาบีบคอร้อง
เออ
โอ้ยิบมือชิบหาย
อืม ครับ
มาปุ๊บถือมาวิ่งปุ๊บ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 มามาขึ้นท้ายรถ
ครับ
พอผมกำลังคุมสตาร์ทรถอยู่อย่างเงี้ยไอ้ผมก็ทั้งสตาร์ททั้งบ่นรถหาอะไรสตาร์ทยากจังวะแล้วพอสักพักหนึ่งมันก็มาสะกิดไหล่มันก็บอกเสือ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 
เออ
หยังล่ะกูเห็นนินจา ว่านินจาบ้านป้ามึงเลยแถวนี้
อืม
มีแต่ ประเทศอื่นนั่นแหละครับเออมึงบ่เชื่อมึงเบิ้งมา พอ มันบอกให้ผมหันไปดู มันวิ่งก่อนเลยพี่
เออ
ผมก็ข้ามรถอยู่นั่นแหละ ผมก็ไม่เห็นอะไรวะเห็นไปปุ๊บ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 ไป
ครับ
เอาไปทีนี้ พอสักพักหนึ่ง สตาร์ทรถสตาร์ทไงก็ไม่ติด
อืม
ผมสายตาเริ่มปรับแสงได้แล้วผมเห็นผมก็วิ่งเหมือนกันพี่ทิ้งรถไปเหมือนกัน
ครับ
วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปทีนี้ ผมเห็นไอ้แสนมันวิ่งตกคันแทนาพี่
อืม
สลบ ผมก็เลยปลุกมัน ปลุกปลุกปลุก ปลุกไปแล้ว มึงเห็นลุกลุกลุกหนีมัน
เออ
พอวิ่งไก่ก็ไม่เอานะพี่ตอนนั้น
ทิ้งเลย
ทิ้งเลยผมเห็นเงาดำๆอยู่ไกลแล้ว ผมก็ทิ้งปุ๊บ พอไปถึงนา ผมก็เลยบ่นกับมัน
อืม ครับ
กูเมื่อยอีหลีวะกับชีวิตมึงเนี่ยผมพูดไปอย่างเงี้ย เฮ็ดอีหยังกับพาแต่กู ช่วยกูชิบหายอีหลีวะ
อืม
ใกล้กับว่าได้ถ้าแตกพากูไปแล่นจนเมื่อย ก็เลยไปนั่งกินเหล้า กินไปกินมา มันก็ไม่พูดอะไรนะพี่เหมือนผมโกรธผมได้กลิ่นเหม็นๆ
ครับ อืม
เฮ้ยว่ามันผี ผีนำมึงเหรอบ่เนี่ย ผมก็ดมไปดมมา มันไม่ใช่เว้ย มันก็ดมหาตัวเองนะ
เออ
จนอากาศหนาวมันก็ไม่รู้ พอทีนี้ มันลุกขึ้นอีกทีหนึ่งพี่
ครับ
ล้นปุ๊บหมด แล้วตอนนั้นมันมืดใช่ไหม ก็ส่องไปพอ
อืม
ส่งว่าแวดไปดู
ครับ
พี่เอ้ยสาเหตุของกลิ่นรู้เลย
อา อะไร
มันขี่หยอด
ฮะ
มันตกมันตกใจครับมันเลยบอกกูขี่หยอดมันวางพี่
เออ
ก็เลยโอ้บักฮามงเอ้ย
ขี้ ขี้ ขี้ยอดคือ ขี้แตก
มัน ครับมันขี้แตก
<chuckles>
แต่แต่แต่มันขี้ไม่หมดนะมันบอกมันขี้นิดเดียว
โอ๊ย ครับ
แล้วพอเวลามันลุกขึ้นนะ
เออ
ไอ้ก้อนนั้นนะมันหล่นปุกลง
เออ
แล้วผมก็รู้เลยว่าสาเหตุของกลิ่นมันมาจากไหน
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าเออไอ้มึงไปเปลี่ยนกางเกงกางเกงแล้วก็นอนเหมือนกัน พอตื่น พอนอนเสร็จตื่นเช้ามาใช่ไหมพี่
อืม
ก็มีมีคนไปนาตะก้อนเขาก็ถามหาว่ามอไซค์นี้ใครมาจอดทิ้งไว้ตรงนี้
ครับ
แล้วเขาก็เออเขาก็รู้ว่ามันเป็นรถของตาไทยมันขี่รถมอไซค์ของตาไทยมา
อืม
เขาก็เลยถามพวกผมว่าพวกมึงไปอะไรกันที่นา นานานาพ่อใหญ่ก้อน
เออ
ผมผมก็เลยโกหกว่า ไปหางบ่วง
ครับ
แล้วไปเจอผีผมก็ว่าอย่างนี้ อืม ไปหางไปดักหนูอะพี่ แล้วไปเจอผี
อา
อืม แล้วทีนี้เออ กูก็เลยว่าโอ้ปีนี้นี่สู้นี่พ่อแต่ผีจะสางเนาะ ปู่ก็เลยบอกว่าเออมึงปิดเทอมใหญ่เนี่ยมึงก็ไปหามึงก็ไปบวชเณรฤดูร้อนสักสักปีดูไหม
ครับ
อย่างนี้มีแต่เรื่องซวยๆอย่างนี้
อืม
นั่นแหละครับเรื่องมันก็จะประมาณนี้นะพี่ไม่ค่อยมีผีเยอะแต่มันเป็นวีรกรรมที่มันพาผมไปอันนี้แหละแล้วก็จะมีตอนบวชอีกครับ
เออ เออ ครับ เออ
นี่แหละครับ
แล้วไอ้เพื่อนคนเนี้ย
เรื่องก็จะประมาณนี้
ทุกวันเนี้ย ทุกวันเนี้ยยังอยู่ไหมครับ ยังคบกันอยู่ไหม
อยู่ครับ
ยังคบกันอยู่ไหม?
แต่ไม่ได้คุยกันแล้วครับ
<chuckles>
แต่ไม่ได้คุยกับมันแล้วผมหมั่นไส้มัน
เออ
มันหลายเรื่องแล้ว
เออ
มาห่างๆกันตอนจบม หกเนี่ยนะครับ
ครับ ไอ้สิ่งที่มันน่า
ผมก็ต่าง
ไอ้สิ่งที่มันน่ากลัวกับผี ก็คือเพื่อนคนเนี้ยแหละครับ
ใช่พี่
เออ นะครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคุณเฟิร์ส แล้ว
ครับ
แล้วเฟิร์สเคยเกริ่นเอาไว้กับพี่ว่า ตอนที่อยู่เกาหลี แล้วได้มีโชเฟอร์ท่านหนึ่งที่เกี่ยว ที่ขับรถแท็กซี่
ครับ
เขายังไงนะ เขามี เขาเป็นคนเกาหลี แต่มีเครื่องรางของขลังที่เป็นชาวพุทธของบ้านเราเหรอ?
ใช่ครับคือ
แล้วเขา ครับยังไง?
ผม ผมใช้บริการเมื่อเดือนเมื่อกี้
เดือนเมื่อกี้
ผมก็ใช้บริการครับผมก็ไปอันนี้ใหม่
เออ
เขาเพิ่งกลับไทยเขาเพิ่งไปไทยมาครับได้พามอีกองค์หนึ่ง
เขา เขาเป็น
ของจังหวัดสระบุรี
ข เขาเป็นคนไทยเลย หรือว่าเป็นคนเกาหลีเลย?
คนเกาหลีครับ
อ๋อ
เกาหลีแท้นี่เลยครับ
แต่
เพราะว่า
มาสนใจเกี่ยวกับเรื่องเครื่องรางของขลังของ ของ ของบ้านเรา
ครับ
เออ
อันนี้ผมจะผมจะบอกไว้ก่อนผมก็เลยถามว่าเอาทำไมมีพระเครื่องอยู่นี่เพราะว่าไอ้คนเกาหลีน่ะส่วนมากถ้าไม่นับถือศาสนาคริสต์
อืม ครับ
ก็เป็นไม่นับถือศาสนาอะไรเลย
เออ
ถ้าพุทธเนี่ยน้อยมาก
ครับ
ผมก็เลยถามไปว่าทำไมทำไมถึงมีพระเครื่องอยู่นี่เขาบอกว่ากันผีขึ้นรถเอาอย่างนี้เขาก็บอกว่ากันผีขึ้นรถ
อืม ฮะ เฮ้ย
เอาอย่างนี้
เออ
เออผมก็เลยเอ้าอยู่เกาหลีมีผีด้วยเหรอ
เออ
เออเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังผมก็นั่งจากนี่ไปถึงจุดหมายปลายทางที่ผมต้องไปประมาณสองชั่วโมงกว่าเขาก็เล่าให้ผมฟังแต่แต่ฟังยากมากเพราะว่าบางทีเขานึกภาษาเกาหลีได้เขาก็พูดนึกภาษาไทยได้ก็พูดภาษาอังกฤษได้ก็พูดอย่างเงี้ยพี่ครับ
อ๋อ เออ ๆ
แล้วผมก็ต้องผมก็ต้องมาปะติดปะต่อกันอย่างเงี้ยตอนเนี้ยวันเนี้ยผมว่าผมจะพูดเรื่องเอ่อคุยเรื่องนั้นแหละครับที่ผมเกริ่นไว้แต่
อืม
ผมกลัวว่าเวลาเราเนื้อเรื่องน่ะมันดีครับแต่ผมกลัวว่าผมจะสื่อสารออกมาน่ะมันจะไม่สนุกพอที่
อ๋อ คือต้อง
รายการก๊อกก๊อกก๊อกจะได้รับฟัง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้คุณเฟิร์สไปเรียบเรียงก่อน เรื่องนี้น่าสนใจ อยากจะ พี่ก็อยากรู้ แล้วก็มีเพื่อน ๆ หลายคนอยากรู้เหมือนกันว่า เออ คือเราจะเคยได้ยินได้ฟังมาว่า เป็นผีของ ของต่างประเทศ ประเทศนั้น ประเทศนู้น ประเทศนี้ แต่ทีเนี้ยดัน ดันมีชาวต่างชาติที่ไม่ใช่คนไทย แต่ดันมาสนใจเครื่องรางของขลังของ ของ ของบ้านเรา แล้วก็
ใช่ครับ
เอาไว้กันผีขึ้นรถเฮ้ย อันเนี้ยแปลกอันเนี้ยแปลกเออเดี๋ยวยังไง
ใช่ เพราะว่ารูปรูปรูปผมก็ถ่ายรูปไว้ให้หมดแล้ว
ได้ได้
ผมก็มีรูปมีหลักฐานอะไรให้หมดแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวยังไงให้น้องเฟิร์สไปเรียบเรียงมาแล้วก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราฟังนะอยากฟัง
ครับ
โอเคได้แล้วก็ค่ำคืนนี้ขอบคุณมากที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราฟังนะ
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
อยู่เกาหลีก็ยังโทร
ขอบคุณครับพี่ครับ
ยังโทรมาคุยยังมาเล่าให้พวกเราฟังขอบคุณมากแล้วก็ก่อนวางสายเฟิร์สดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ก็เหมือนกันครับ
ครับสวัสดีครับ